เลยครับ คือเก่าแล้วครับพี่น้องเฮ็ดกับข้าวแลง เมนูหยังเชฟโต้งมื้อนี้
แกงไก่ใส่หน่อไม้
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดอง หน่อไม้เปรี้ยวอันเดียวกันครับพี่น้อง แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มผัดเครื่องก่อนเนาะ
อืม
ผัดเครื่องใส่ไก่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่ต้องผัดอิหยังมากมายครับเอาไก่ลงไปเลยโอ้โหคือไก่คือหลายแท้ จักบาท
140
บาท140ว่าคือได้หลายแท้ จักโลนี่
โลครึ่ง
คือเบิดจักบาทนี่นี่
มีไก่สลัด50 บาทมื้อนี้
โอ้ มาละมาละ คือคนละ50โอเค
ภาษา
โอ้ พอดังเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวไก่เห็น สี เกือบสุกนะพี่น้อง เฮิมๆสีเฮิมๆหัวมันเข้าเครื่องก่อน ค่อยเติมน้ำ โอ้ ที่จามก็บ่จามเด้อบัดนี้
กันเครื่องหลายปานใดก็บ่พอปานใดนะ
พอได้เลยก็พอบ่เผ็ดปานใดถ้าเที่ยวผู้กินบ่เผ็ด
ใส่หน่อไม้ไปก็สิเผ็ดคือกัน
มันหน่อไม้ส้มมันก็เผ็ดอยู่แล้วมัน เสริมรสเผ็ดอยู่แล้ว เผ็ดแต่เผ็ดหลายปานใด เอาคันได้อาบน้ำบ่บ่สั้น
หุงข้าวหุงข้าวเช้าซะ
โอ้
แซ่บ
เหตุการณ์นี้เด้อพี่น้องเลย ถุงหยังนี่เทียบตัวโอ้ถุงไก่
แกงไก่
ล้างดีบ่
หึ
ได้ผสมไหมเราจะงาม
ง่าย
ล้างเพราะมันล้างสามน้ำมันบ่
ผมว่า สามน้ำสี่น้ำมันสีซะอีก
ล้างจนจางมันเนาะ <laughs> จนผสม ปานนั้นล่ะ
บ่ต้องใส่น้ำหลายเด้อ
พอดีจำอยู่แล้ว
มันจะผสมได้ต้องใส่น้ำหลาย
หอม โอ้ที่จามก็ประจามตัวไปเลย โอ้ อีกนึงจะได้ให้มันบก เอาเลยบอก
ขายสมอง ไม่ได้กิน
เปลี่ยนเมนูเอาหมู่บ้านนี่ว่าสิเฮ็ดหยังกินบ่
เพื่อ
อือหือ
ต้มข้ากีมันบ่มีบ่ข้ากี ข้ากีบ่มีพี่น้อง
ขนาดเข้าไปข้างในสุดเลยเด้
นี่สิพากันต้มข้ากีข้ากีก็บ่มี
โอ้ย
ฮะแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนี่ละ
ตังก่อน โอนเนี่ยบ่โอนเนี่ยบ่ เอาโอนไป100เลย
โอ้ยบ่หลายแท้
เอามันอยากปัดเศษตัว
โอ้ปลาเสียดก็จัก50ก็พอได้ โอ้ โอนเป็นร้อยโอนมา30ก็ได้
ไปจี้จี้จี้ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนอันไม่เศษบ่หเป็นหวยในโทรศัพท์ก็เคยมีเศษเนี่ยตังโอนหมดอ่ะ ต้องเอาหัวอย่างเดียวอ่ะ
ก็สแกนจ่ายเอา
ฮะ
เรามีไอ้นี่มีประวัติการโอนอยู่
ผิดไหม
เอาปิดไว้ก่อนบ่เสียบตรง
แม่น
โอเคครับพี่น้องปิดไว้ก่อนถ้าสุกแล้วไก่สุกแล้วค่อยมาปรุงพี่น้อง
จักบาทอยู่นี่ 40 บาทบ่
เปลี่ยน
ฮะ เอาพี่น้องเมนูอย่างนี้เสียบตรง
ผัดบัว
ผัดบัวผัดไส้บัวบ่
แม่น
จังไหนเนาะเคยกินบ่พี่น้องผัดไส้บัว เดี๋ยวเชฟโต้งจัดผัดไส้บัวให้เมนูครับพี่น้อง โอ้ ใส่หม้อ กินมาเลยพี่น้องเลย โอ้ข้างนี้ต้มไก่พี่น้องข้างนั้นผัดไส้บัว เอาเลยบ่เนี่ย
แม่น
มันต้องใส่น้ำเดี๋ยวน้ำมันออกบ่ เทื่อที่สองแล้วครับพี่น้องเชฟโต้งผัดให้กิน เทื่อแรกก็แซ่บอยู่
แต่ว่าเทื่อนี้เครื่องปรุงครบ
แซ่บอยู่ครับเขาหลายอย่าง มันก็เลย
แต่ว่าเครื่องปรุงครบมื้อนี้
กินบ่คัก มา กินขยะ
มื้อนี้เครื่องครบสิแซ่บกว่ามื้อนั้นอยู่
นี่ ผัดใส่บัวใส่หม้อ <laughs> ของแซ่บว่ะเมนูโปรดเชฟโต้งนี่ครับพี่น้อง มันมักแค่นี้ตัว อาหารกิน
อาหารกินบ่อาหารจีน
อาหารคลีนคลีน
บ่กินก็คือมันอยู่
อาหารคลีนครับพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง เมนูบ่อ้วน แต่ต้องเป็นน้ำมันหมูบ่
คือเก่ามันนั่นล่ะ
โอ้ เอาได้ที่โตขึ้นดังแล้วแซ่บแน่นอน ยังไงเมนูนี่ผัดให้บัวมันยุบครับพี่น้องแล้วก็ปรุงเลย เอาน้ำอยู่บ่
เหยาะน้ำจักหน่อย
โอ้หยอดน้ำอยู่ ปิดฝาอยู่บ่คือจังไดคือจังซี่เลยบ่
จั่งซี้เลยปรุง ก็สิปรุง ปลาหนอกต้องเป็นปลาหนอกนี่ นี่ก็มีรุ่น
โอ้ ขึ้นดังเลยพี่น้องขั้นดังหยิบๆเลย เก็บตรงเลยแล้ว แต่เบิ่งโอ้ ผัดสายบัวยุบพี่น้อง เอ้าเก็บตรงมันบ่มีฝาบ่
ฝาว่างเอาใส่ใส่พวก
โอ้ฝาหายอยู่ <laughs> หายจนฝาหาย มันสิยุบง่ายมันบ่หวนเอามันบ่เอาข้างล่าง ยุบอยู่ดอกกำลังยุบพี่น้อง
พอแล้วเนาะห่อนเนาะโอ้ เดี๋ยวลูก ปรุง
ปรุงได้บ่
แมน
โอ้ เมนูมันบ่ต้องหยังมากมายเนาะเมนูเนี่ย
ง่ายๆผัดผักบุ้งนี่ล่ะ แต่บ่ต้องใส่เต้าเจี้ยว
เครื่องลง
ใช่ไหมมีไหม น้ำแข็งดิ
อะไรนะ โอ้
ที่ทุบเอาจน
พี่น้อง มื้อนี้วันพุธบ่
หึ
พุธนี่เนาะพุธเบิดมื้อเด้เนาะ
พุดเบิดมือละมือนี่
อาทิตย์นี้ก็หยุดแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ อู้เก็บตรงน้ำตาล อู้มันแซ่บอยู่เลยนี่
อืม หอมมากเลยเด้
ลองเบิ่งพี่น้อง เอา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 
บ่มีบ่มี
ลวงลวงลวง <laughs> เอ้ยนี่แหละของแท้เชฟตวง ต้องหวานๆต้องผัดสายบัว แซ่บเด้นี่พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
ใส่ไม่เป็น
กินกับข้าวเจ้านี่แซ่บเด้นี่ ลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้อง ผู้ใดเคยแต่แกงสายบัว ต้องผัดเบิ่งผัดก็แซ่บคือกัน
อืม
เอาให้ซิมบ่
ไม่จิ้มแม่
โอ้ย ก็แซ่บแล้วแหละนี่คันซิม ไม่สิบ่ซิมตอนดอกสิซิมน้ำ
เป็นไง
แซ่บแล้วแซ่บแล้วพอ พอพี่น้องเมนูนี่จบแล้วถาเบิ่งอีกเมนูหนึ่งแกงไก่ เอาปรุงแล้วพี่น้อง ไก่สุกแล้ว
ได้สุดห้อยเงี้ย
นั่งนั่ง ใส่ไปเด้
เอาไงใส่ น้ำปลา
หมดแล้วบ่หมดอยู่ไร
ใส่
มื้ออื่นก็สิซื้อให้
อยู่ข้างนอกนะ ไม่เสีย
เชฟโต้งใส่หยังแน่แล้วเชฟโต้ง ใส่ครบหรือบ่
น้ำปลาชูรสรสดี
แล้วก็สะโพกมามัน
แม่นครับ
กินเขาก็สะโพก เสีย
เนื้อมันหลาย
มัน
บ่ต้องยอมเลยนะ
มันเนื้อมันหลาย
บ่ต้องกินยอมเลยนี่
เชฟโต้งบอกว่าอย่ายอมพี่น้องเลย คำอุปุคำปุ่มๆคำใหญ่ๆโอ้โห บ่ตำหมกแตงเอาไว้กินกับเนาะ <laughs> หมกแตงเนื้อเต็มหมด เป็นยังไงเชฟโต้งคือหรือบ่
ซิมเบิ่ง
เอ้า ว่าคือก็คือตัว นี่สิ แผนกชิมอีกแล้ว
อาทิตย์
ใส่หน่อไม้ส้มมันสิบ่จาง มันพอดีเลยเด้ความพอดีพอดีแล้ว
เอาน้ำปลาโยะจักหน่อยบ่
ใส่จังหน่อยก็ได้น้ำปลาใส่อีกจังหน่อย
น้ำผสมไปก่อนนะน้ำผสมมันเข้ม
เอาอันนี้ เอา หน่อไม้ส้มลงพี่น้อง นี่อะไรนั่นเนี่ย
ตะกล่องอยู่หลัง หม้อใหญ่ปานใดก็ส่ำน้อยคือเก่าเนาะ
มันบ่ได้ง่ายที่
โอ้ย
ว้าย <laughs> เชฟโต้งก็จะคนแห้งนี่ล่ะ ไว้ต้อมข้างๆขึ้นตัวเชฟโต้ง
เขาเจ้าก็สิเบิ่งนะโอ้ยหมอนี่เฮ็ดทรงคือจั่งเฮ็ดนี่ เฮ็ดแนวกินบ่เป็นแท้นะเบิ่งแต่คนแนวกินแล้ว
บ่ทายคนนำเว้ย
บ่แม่นเด้ออันหม้อ มันหล่นพี่น้อง <laughs> คนแห้งบ่ได้มันเห็นบ่มันหล่นออกครับ
รอสักครู่รอสักครู่
ปิดไว้จักคราวพี่น้องถ้าหน่อไม้สุกก่อน ค่อยมาใส่ ผักเข้านี่ทางนี้ผักเข้า ผักเข้าอยู่ทางนี้ นี่ผักอีตู ผักหอม หาจะข้าวพี่น้อง เอาพี่น้องสุกแล้วบัดนี้ อู้คือหล่นทางนี้ตกอย่าคนแห้งอย่าคนแห้ง มันคือจังมันเอียงนี่เว้ย
อย่างนี้ของช่าง
เอียงไปทางนี้ เออ มันเอียงกับมันอันนี้ เออ สุกแล้วพี่น้อง
บ่ได้ถึงว่าสั้น
เมนู แกงไก่ใส่มะนาวไม่ส้ม
ยังไม่ใช่นะ
หน่อไม้ส้ม
เราไม่
หน่อไม้ส้มโอ้น้ำลายแตก หิวข้าวได้บ่เนี่ย เอาผักลงเก็บตรง ซิมอยู่บ่ ซิมอีก
จืดบาด
จืดอยู่บ่
ไปใส่ ไปใส่
จืด
เอาไหม
แดกลงไป
ใส่ปลาแดกพร้อมบ่
บ่ละ
แล้วก็แก้วคือผมบ่มีบ่ จำ งามอยู่ว่า
เหลืออยู่มั้งซื้อมามื้อนั้นบ่ได้ใส่หลายว่าแม่นบ่ มีบ่
บ่มี บ่มีบักนาวเด้อยู่นี่ บ่มี บ่มี โอ้นี่ มีอยู่คนสองโล เอาบ่เชฟโต้งเอาผักลงแล้วครับพี่น้อง
ต้นไม้
สิได้ไงปานใดก็บ่พอ
หอมห่วย
เปิดไปได้กัน
ๆซื้อหน่อยก็นี่ซื้อ100ไก่100หลายขวด เนาะ นี่ให้เสร็จแล้วเชฟโต้งดัน
สงสัยยายมะเราสิจำข่อยบ่ได้
ดันลง
ใหญ่เลย
ยายมะ
ใหญ่ได้ก่อน
ยายมะยายมะ
ใหญ่มาก
คนอยู่ข้างหน้าตลาดนี่แหม ร้านที่เคยซื้อประจำ
มุมข้างซ้ายบ่
อืมข้างร้านปลาทูอะ
ไม่ใช่จะซื้อแล้ว
เดี๋ยวนะพี่น้อง
พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
เอา
เมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับพี่น้อง
บอกว่า
สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าแล้วครับ บ่าวชาญบ้านเมืองเตยครับ ฝากให้เด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ลาไปส่ำนี้แล้วพี่น้องสวัสดีครับ